คือ39เนี่ยคือจุดที่ท่วมหนักเลย
ครับ
ของปีแล้วเพราะมันต่ำใช่ไหมซอยมันต่ำ
ปีที่แล้ว ครับ
ตอนนี้จะติดปั๊มเพิ่มนะ
คือตอนนี้
มาใครเนี่ย
กับไอ้ นี่ สนนครับหัวหน้า
เอามาดิฮะ
เกียว
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยโอ้โห แหมหัวหน้า นี่เห็นไหมต้องอย่างนี้คนกทมต้องอย่างนี้ไม่ต้องบอกให้ออกมาเจอกัน
ครับผม
สวัสดีครับ
น้ำฝนตก นี่เป็นหัวหน้าระบบคลองนี่เนี่ย
ครับ
หัวหน้าท่อคนนี้ ฮะ เป็นไงบ้างมีตรงไหนที่แย่ไหมเนี่ยอาจอยดี
วันนี้ก็แค่ตรงแจ้งวัฒนะครับ
เจ้าคณะเนี่ยนะผมว่ามันเป็นจุดเรื่องก่อสร้างอะไรฮะถือทางนิดหน่อย
ครับ
เมื่อกี้ตรงเซ็นทรัลก็มีนิดนึง
มีแต่เครื่องของกิโนไทยเขาเดินเครื่องอยู่ครับตอนนี้
แล้วมันมีช่องน้ำฝนมันหายไปด้วยครับ
ฮะ
ช่องน้ำฝนตรงที่เขาทำ
ต้องไล่เพราะมันเป็นจุดที่รถเมล์แล้วคนต้องเดินลุยน้ำขึ้นรถเมล์รับไม่ได้นะไงต้องบอกผู้รับเหมาไม่ดูเลยไอ้เซ็นทรัลตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รามอินทราใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนั้นไม่ไปท่วมหน้าเลยเอานั้นพี่จดไปเลยนะ
ครับ
แล้ว39ที่ทำอะไรแล้ว เราติดปั๊มหรือไง
39
39มี สนนเขาเอาเครื่องผลักดันน้ำมาให้ตรงพิโนดแล้วก็ตั้งแต่นั้นเขาก็
ไอ้ตรง แฟลตนะครับตรงคลองเกต
ของแฝดเขาก็ดูดอัด
เอาอยู่ไหมเนี่ยเพราะตอนนั้นท่วมหนักมากเลยนะ
ให้ไปไวขึ้น
แต่เรามีโครงการแล้วเหรอเราได้เงินเหมือนของเนี้ย
ก็ยัง อันนี้เขตบีมั้ง
น่าจะได้เงินแล้วตรงเนี้ย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้
แต่ว่างบน่าจะเป็นเดี๋ยวจะทำอ่ะ
ครับผม
ต้องยกขึ้นหน่อย
ก็ต้องยกมันต่ำมาก แต่เขาแต่ว่าได้งบละว่าเมื่อวานไอ้ปีแล้วมันท่วมหนักตรงนี้
ครับผม
เอาตรงนี้ประมาณนะ เดี๋ยวไปดูพี่โน้ตเขาหน่อย